มาแล้วค่ะทุกคนค่ะรถสวยๆอุปกรณ์แน่นๆนะคะ มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ เข้าใหม่สวยๆค่ะวันนี้สวยๆรอบนี้นะสวยๆเลยใครทันก็ได้นะคุณพี่นะอุปกรณ์แน่นๆนะคะ รถสวยๆค่ะพามาดูนะคะว่าที่ร้านเรามีกี่คันนะคะอันนี้ 40 SP ค่ะ 40 SP นี่ นู่นค่ะ 50 คันนี้ติดจองแล้วนะคะ นี่ 50 SP คิดค่ะนี่น็อตขาวๆเลยมืดหน่อยนะคะ วันนี้มืดหน่อยนี่ 50 BT อันนี้ขายแล้วค่ะ มีเจ้าของแล้วคันนี้นี่ ว่างๆค่ะนี่น็อตขาวๆนะคะแสงจะหมดแล้วค่ะทุกคนรีบมาถ่ายอัปเดตให้ดูก่อน นะคะ 50 SP ค่ะสวยนะเห็นไหม น็อตขาวจั๊วเลย นะคะ นี่ โอ้ นี่ ค่ะพามาดูต่อค่ะ MU 55นะคะนี่ 40 ปี 66ค่ะ นู่นค่ะ 40 SP ปี 64 36 SP ก็มีค่ะมีทั้งคันล่างคันบนเลย นะคะรถที่ร้านก็ประมาณนี้นะคะตอนนี้มีกี่คันเนี่ย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13คันค่ะ13คัน13รายการนะคะใครจะดูอะไรก็ทักเข้ามาขอดูเพิ่มเติมได้นะคะ บรรยากาศค่ะยามเย็นร้านลำนารายณ์แทรกเตอร์นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะท่านใดสนใจรถไถมือสองสวยๆนะคะเดิมๆก็ติดต่อมาได้เลยนะคะร้านลำนารายณ์แทรกเตอร์จ้า บรรยากาศค่ะ ตอนนี้เขาก็เอาอุปกรณ์ลงกันค่ะนู่นอุปกรณ์จุกๆค่ะ เหลือผาอีกตัวค่ะกำลังจะหมดละ